ครับผม เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุ นำสิ่งดีๆ มีสาระและมีประโยชน์ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสมุนไพรต้นอินทรี เพิ่นสามารถเฮ็ดหยังได้ ซ่อยหยังได้ เพิ่นซ่อยรักษาโรคกระเพาะ ไผเป็นโรคกระเพาะ เจ็บท้อง แสบหุ่มๆ กินยายังบ่เซาบ่หาย ให้เข้ามาเบิ่งสูตรนี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วก็ปะ ผมก็สิตัดเอาแก่นของเพิ่น ลำของเพิ่น เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นๆ มันมีตัวใดอีกแน่พี่น้อง ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะสามารถซ่อยรักษาโรคกระเพาะได้จริงบ่ ว่าแล้วก็ไปพี่น้อง คือสมุนไพรอยู่ข้างหลังผมนี่พี่น้อง คือต้นหมากอินทรี เข้ากับยาตัวอื่น รักษาโรคกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็ไปเบิ่งพี่น้องไป ผมนี่แหละครับผม ต้นหมากอินทรี ที่จะไปเข้ากับยาตัวอื่นๆ รักษาโรคกระเพาะได้อย่างดีนี่พี่น้อง นี่คือต้นของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ใบของเพิ่นคล้ายๆ เดียวกับใบลางแดง แต่ใบหักน้อยกว่าพี่น้อง หมากอินทรีหรือต้นอินทรีพี่น้องเอ๋ย มาพี่น้อง มา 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 ว่าแล้วก็ผมก็สิตัดเอากิ่งของเพิ่นพี่น้อง นี่ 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 เพื่อสิได้เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นรักษาโรคกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็ตัดก่อนพี่น้อง ว่าแล้วก็มาพี่น้อง ตัดเอากิ่งของเพิ่นไปเข้ากับยาสมุนไพรที่จะรักษาโรคกระเพาะได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว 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 ครับผม สมุนไพรอันที่สองคือต้นจำปาเด้อพี่น้องเด้อ หรือลีลาวดีแหละพี่น้อง จำปาขาวก็ได้ จำปาแดงก็ได้พี่น้อง หรือจำปาเหลืองก็ได้นะพี่น้องเนาะ สามชนิดนี้ได้เบิดพี่น้อง เฮาตัดเอาส่วนใดของเพิ่นที่จะเอาไปเข้ากับยาตัวอื่นรักษาโรคกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะ เช่น กกจำปา กกอินทรี เอาแก่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาแก่นของเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือสิพากันฮู้จักอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ กกลีลาวดีหรือกกจำปาหรือกกลั่นทมนี่พี่น้อง เอาสีขาวก็ได้ สีแดงก็ได้ สีแหล่ก็ได้ สีเหลืองก็ได้พี่น้อง ว่าแล้วก็ผมจะตัดเอาแก่นของเพิ่นเลยพี่น้อง นี่ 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 เอาช่วงแก่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่จะเข้ากับยาตัวอื่นรักษากระเพาะได้ดีพี่น้องนี่ หรือไผเป็นอยากได้ก็ทักทายมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วผมก็สิตัดเอาก่อนพี่น้อง ว่าละมาพี่น้อง ตัดซอยกันพี่น้อง เพื่อที่จะไปเข้ากับยาตัวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อรักษาโรคกระเพาะ ไผอยากได้ก็ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สมุนไพรอันที่ 3 ที่จะเข้ากับกกจำปา กกอินทรี ตัดเอาแก่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสมุนไพรต้นประสงค์ช้างพี่น้อง ใบของเพิ่นเป็นลักษณะนี้เด้อ คล้ายๆรูปหัวใจพี่น้อง ใบของเพิ่น เพิ่นมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ผมจะบ่ได้เล่าให้ฟังว่าประโยชน์เพิ่นมีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะเล่าแค่สรรพคุณรักษาเกี่ยวกับกระเพาะอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเถาวัลย์น้อยของเพิ่นพี่น้อง นี่ผมหามาปลูกไว้พี่น้อง เอาส่วนใดเข้ากับยาตัวอื่นๆ ที่จะรักษาโรคกระเพาะ ให้ท่านเอาส่วนรากของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ รากของเพิ่นนี่อยู่ใต้ดินนี่พี่น้องนี่ รากของเพิ่นนี่ใต้ดินนี่ขุดเอาเลยพี่น้องนี่ รากของเพิ่นมีรสชาติแนวใด ขมนิดๆ แล้วก็มันตามมา แล้วก็หวานตามหลังพี่น้อง เขาเรียกประสงค์ช้าง ที่จะไปเข้ากับยาตัวนึง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรากของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเสน่ห์อิ่มสุหามาปลูกไว้พี่น้อง นี่คือใบของเพิ่นพี่น้อง ไป ว่าแล้วก็ไปเบิ่งรากของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือส่วนรากของต้นประสงค์ช้างพี่น้อง เอาส่วนรากเพิ่นประมาณเท่าๆ กันนะครับเด้อ ไปเข้ากับอันต้มไปกิน แก้โรคกระเพาะ ส่วนรากของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เราจะกินให้เบิ่งเด้อ นี่รากของเพิ่นพี่น้อง ผมขุดไว้เหิงแล้วพี่น้องเอ้ย ผมเอามาตากแดด รากของเพิ่นนี้ยังสามารถช่วยแก้ปวดเมื่อยได้อย่างดี แต่หากสิบ่เล่า สิเล่าแต่แค่รักษาโรคกระเพาะ รสชาติขม มัน แล้วก็หวานตามมา ไผเป็นโรคกระเพาะ ทักทายมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อท่านสิได้ดีขึ้น หรืออาการท่านสิดีขึ้น หรือท้องท่านสิได้ดีขึ้น โรคกระเพาะท่านสิได้ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็จะตัดสู่พี่สู่น้องเบิ่งท่อนแก่นจำปานะ เฮาก็ตากแห้งพี่น้อง ว่าแล้วก็มาพี่น้อง ตัดเอาประมาณ 1 กำมือท่านเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อหยัง เพื่อมันจะได้เข้าหม้อง่ายพี่น้อง แล้วก็ผ่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแล้วก็ผ่าพี่น้อง เพื่อตากแดดให้มันแห้ง สิได้เก็บยาไว้นานเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่คือต้นอินทรีพี่น้อง ตัดเลยพี่น้อง ประมาณ 1 กำมือเฮาแหละพี่น้อง ตัดเพื่อจะได้ผ่าตากแห้งพี่น้อง เราจะได้เข้ากับยาสมุนไพร เราจะได้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ หรือไผอยากได้สมุนไพรรักษากระเพาะนี่ก็ทักทายมาได้อพี่น้องเด้อ เพื่อกินแล้วสิได้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ว่าแล้วก็มาพี่น้อง ผ่าเด้อ แก่นจำปา ผ่าให้มันซีกน้อยที่สุดพี่น้อง เป็นหยังให้มันซีกน้อยที่สุด เพื่อให้มันแห้งเร็วพี่น้องเอ้ย เฮาจึงเก็บสมุนไพรได้นานเนาะพี่น้องเนาะ ทางใกล้ทางไกล อีสานใต้ออกตก อยากได้สมุนไพรรักษาโรคกระเพาะ ก็ทักเสน่ห์มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ผ่าเลยพี่น้องเนี่ย ต้นอินทรีนี่ก็ผ่าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้มันแห้งพี่น้อง ไอ้ต้นอินทรีนี่ก็ได้ ผ่าเลยพี่น้อง ครับผม นี่คือรากประสงค์ช้าง ที่จะไปเข้ากับยาตัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง เข้ากับกกอินทรี เข้ากับกกจำปา รากของกกประสงค์ช้าง ต้มอยู่ต้มกินจะสามารถซ่อยรักษาโรคกระเพาะเฮาได้อย่างดีนะพี่น้องเนาะ